ก็เอาแท่งดักจับตัวนี้ครับออกไปล้างนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตะกันมันเยอะมากๆนะครับในแท่งดักจับตัวนี้นะครับ ถ้าตะกันเยอะมากๆเราก็ไปแช่น้ำส้มสายชูสักประมาณ สิบห้า นาที ตะกันมันก็จะร่วงออกหมดเลย เสร็จแล้วปุ๊บล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบ แล้วก็ค่อยเอาเข้าไปในนี้ แต่อย่าเอาน้ำน้ำส้มสายชูกรอกเข้าไปในนี้นะครับนะฮะตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บสายแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ดึงเก็บแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับตัวนี้ง่ายดายนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้แล้วนี้จะเป็นสายน้ำนะครับ ตัวสายน้ำสามารถเก็บได้หมดทุกชิ้นเลย
ยาวได้เท่าไรคะเนี่ย
ยาวนะครับ ตัวนี้สามารถพ่นรีดได้ตามลายแนวตั้งด้วยนะฮะหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าอ่าถ้าเกิดเป็น
อืม ใช้เหมือนแบบร้านเสื้อใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนร้านซักรีดได้เลยลูกค้าม้วนมาอยู่
อ่ะ อุ้ยถือให้
คืออะไรนะ
อันนี้ที่แขวน <chuckles>
ตอนนี้นะ
ครับ
อ่านะฮะจริงๆตัวนี้พ่นรีดได้ด้วยผ้าม่านนะครับบ่อพรมโซฟาก็ลายฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยไม่ได้เป็นแค่เตารีดอย่างเดียวนะวันนี้นะครับพ่นรีดได้อย่างนี้นะครับอย่างนี้ได้เลยนะครับพ่นรีดดันนะครับก็ถ้าเกิดเป็นผ้าบางๆนะครับหรือว่าเป็นพวกผ้าม่านนะครับแล้วก็มันจะพ่นรีดได้ง่ายแล้วก็เรียบเร็วกว่าแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตอันนี้คือสาธิตวิธีการพ่นรีดให้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับ
อืม แต่ถ้าวางจะรีดง่ายกว่ารีดเรียบกว่า
รีดง่ายกว่า นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการแบบว่าไม่ต้องการความเนียบมากนะครับพ่นรีดตามแนวตั้งในส่วนของที่มันเป็นผ้าชีฟองนะครับต่างๆเราก็สามารถรีดได้เรียบแล้วก็ง่ายนะครับเร็วกว่าแล้วก็ประหยัดไฟแล้วก็ประหยัดเวลามากกว่าด้วยอันนี้วางทิ้งไว้ตั้งนานยังไม่ไหม้เลยนะครับกับระบบไฟสีฟ้าของเรา
ถ้ามันเตารีดทั่วไปนะเตรีดวางวางนานมันก็ไหม้นี่วางนานไม่ไหม้ถึงวางนาน
ตัวนี้คือ
อันนี้ก็คือเวลาเรากดคลิกล็อกนะครับข้างล่างนะครับพอเรากด double อย่างเงี้ยครับจะออกแบบพลังไอน้ำแบบสามระดับนะครับที่เราไม่ต้องมาคอยกดแช่ตลอดเวลานะครับ
อืม อืม
แล้วก็ตัวนี้ power zone นะครับปุ่ม power zone พอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับกดปุ๊บมันจะออกเฉพาะช่วง power zone เวลาเราเน้นตามซอกกระดุมมุมตะขอต่างๆพ่นรีดตามลายแนวตั้งต่างๆให้ใช้ตัว
อืม อืม
power power zone สลับกับตัวคลิกล็อกด้านล่างนะครับแค่นั้นเองเทคนิคการรีดผ้าเรียบง่ายๆครับรีดไอ้น้ำผ่านไปก่อนมองดูแล้วว่าตัวเนื้อผ้าเรียบแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยครับแบบรีดแห้งหนึ่งรอบแค่นั้นเองตัวนี้เป็นการล็อกความเรียบของตัวเนื้อผ้าครับเอาเข้าตู้ได้เลยเนื้อเนื้อผ้าไม่คืนรูปนะครับไม่ต้องใช้น้ำยาใดๆทั้งนั้นนะครับมหัศจรรย์มากเลยตัวนี้ลงทุนครั้งเดียวฮะถ้าเกิดเรารู้จักดูแลรักษาความสะอาดนะครับก็คือใช้งานได้ห้าปีหกปีเผลอๆอาจจะเป็นสิบ สิบปีนะครับไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนเตารีดบ่อยๆกับการรับประกันให้สองปีก็คุ้มแล้วนะฮะตัวนี้จะเป็น Made in France เลยผลิตและนำเข้าจากฝรั่งเศสเป็นแบรนด์ของ ทีฟาวนั่นเองนะครับถ้าสนใจยังไงเรียนเชิญได้เลยที่ร้านแสงวิจิตรเนาะนะครับราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ ทางร้านใจดีแถมโต๊ะตัวนี้ให้ด้วยนะ ตัวไซส์จัมโบ้นะครับ ตัวนี้มูลค่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ปรับระดับได้ สิบเอ็ด ระดับนะฮะ นั่งรีดยืนรีดได้เลยนะครับ ตัวนี้แถมให้ฟรีๆเลยนะ ถ้าสนใจเรียนเชิญได้เลยเนาะ ของมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ